ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์วันนี้หน้าฝนและฝนตกสุมือสุมือสุมือเลยนี่นะครับ คลิปนี้เพลานะครับ ถอดออกจากรถทุกคันนะครับ ถอดออกจากรถเลยให้เห็นสภาพเดิมๆของเพลาเลยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาทุกเส้นห้ารูกี่บาทหกรูกี่บาทย้ำเพลาล็อตนี้ราคานี้เท่านั้นนะครับ เพราะได้มาแค่นี้ตัดแทบไม่ทันเลยให้ลูกค้าขายให้พ่อค้าขายอ่ะ ทำสลี่บ้าง ทำสลี่บ้างทำอีแตนบ้างบางคนยกสิบเส้นยี่สิบเส้นห้าเส้นสามเส้นสองเส้นหนึ่งเส้นก็ได้ครับอยู่ที่ลูกค้านะครับ ร้านผมมีบริการจัดส่งนะครับถ้าอีสานส่งต่อเดียวถ้าต่างจังหวัดส่งสองต่อนะครับแต่แนะนำให้รับที่หน้าร้านนะครับเพราะค่าส่งเพลาตกต่อเส้นเส้นละพันหนึ่งเลยนะครับแพง มารับหน้าร้านดีกว่านะครับลูกค้านะนี่ ใครต้องการเพลายี่ห้อไหน มาเริ่มคุยกัน รอบนี้มาทั้งหมดเจ็ดสิบหกเส้นนะครับเจ็ดสิบหกเส้นนะเพลารอบนี้นะครับเจ็ดสิบหกเส้นถ้าวางแบน่ะดูเยอะถ้าวางแบบแบเยอะมากอันนี้เรียงชั้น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 ให้ลูกค้าดู ก็ผมเริ่มทีละรายละเอียดนะครับแจ้งย้ำลูกค้าว่าล็อตนี้เท่านั้นนะครับราคาล็อตนี้เท่านั้นนะขายให้ราคาแบบแบ่งปันกันเลย แบ่งปันลูกค้านะครับเพลาบิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็มเยอะมากนะครับ บิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มนะครับเพลาบิ๊กเอ็มเริ่มต้นเส้นละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทปกติขาย สี่พัน เลยนะครับรอบก่อนนะ รอบนี้ สามพันห้าร้อย บาทแค่รอบนี้นะครับรอบนี้ท่านพ่อได้มาไม่เยอะเลยตัดให้น้องตัดไม่ทัน นี่นะครับ สามพันห้าร้อย บาทถ้าเป็นเพลาเพลาฟอนเทีย เพลานิสสันฟอนเทียเนี่ยเดิมๆอย่างนี้นะครับ สี่พัน นะครับฟอนเทีย สี่พัน ฟอนเทียนะครับบิ๊กเอ็มคอใหญ่นะครับคออ้วนมากเพลาบางทีเราเอาไปอะทำสีนะสวยอยู่แล้วครับแต่ผมให้ดูเนื้อเดิมว่าเนี่ยเพลาถอดออกจากรถจะเป็นสภาพอย่างเงี้ยทุกอันนะครับ ถอดจากรถนะครับเพราะเราไม่ได้ไปทำสีให้ลูกค้านะครับบางทีลูกค้าซื้อไปช่างซื้อไปก็ทำสีให้ลูกค้านี่นะครับเห็นเนื้อแท้ ช่างลูกค้าชอบเพราะได้เดิม แต่คุณสุภาพสตรีจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเอามันคือเป็นสภาพจังสี่มันคือเป็นจังสี่นี่แหละครับเพลารถกระบะนะครับย้ำลูกค้าตามตรงนะครับผมค้าขายผมชัดเจนมากผมแจ้งราคาทุกตัวนะครับเพลาหกรูเริ่มต้น สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย นี่ครับของตระกูลบิ๊กเอ็มนะครับถ้าเพลา เอส ดี นิสสัน เอส ดี นะครับเดี๋ยวผมชี้ เอส ดี ให้ดู เอส ดี เอส ดี เส้นละ สามพัน นะครับนี่ เอส ดี นี่ เอส ดี นะครับเพลา เอส ดี เส้นละ สามพัน นะครับ เอส ดี เส้นละ สามพัน มันเริ่มกันเลยแล้วก็ถ้าเป็นเพลา เอส ดี อย่างเงี้ยสามพันนะครับ จะต่างจาก Big M นะครับ เพราะ เอส ดี ถอดลูกเฟืองท้ายได้ นี่ถอด ถ้าเป็นศัพท์ช่างก็เรียกว่า กระโป กระโปในฮัมเนี่ยได้นะครับ แต่เป็นเพลานิสสันจะถอดไม่ได้นะครับ เอส ดี สามพัน Big M สามพันห้า Frontier สี่พัน ราคาล็อตนี้เท่านั้นนะครับ Big M ผมตอนนี้น่ามีประมาณ ยี่สิบ เส้นนะครับ ยี่สิบ เส้นนะ ย้ำคุณลูกค้าว่ามี ยี่สิบ เส้น นี่นะครับ มารับที่ร้านได้นะครับ ใครต้องการทำธุรกิจต่อสลี่ไทเลอร์ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาซื้อเพลาผมได้นะครับ เดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้ นี่นะครับ นี่นะ ต่อไป ต่อไปก็เป็นเพลาตระกูลอีซูซุมังกรนะครับ มังกร อีซูซุมังกรเส้นหนึ่งก็สี่พันนะครับล็อตนี้นะครับสี่พัน อีซูซุมังกรทองนะครับ มังกรทอง มังกรทอง นี่มังกรนะครับ เส้นละสี่พันแต่ถ้าเป็นเพลาอ่า เค บี อีซูซุ เค บี สามพันนะครับ เค บี สามพัน ผมจะชี้ข้อแตกต่างให้ลูกค้าดูนะครับว่า มังกรกับ เค บี แตกต่างกันตรงไหน แล้วก็แตกต่างกันอย่างไร เวลามาดูนะครับ นี่นะ สมมติว่าสมมติสมมติสมมตินี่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 สมมตินะครับ สมมติว่าอีซูซุก็เป็นอย่างนี้แหละครับ นี่นะตระกูลอีซูซุรุ่นยุคเก้าสิบนะครับ จะเป็นกระโปรงโค้งอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นเพลามังกร นี่ มังกรจะมีน็อตนะครับทะลุขึ้นมาสองลูกนะครับนี่นะ บางเจ้ารู้แล้วนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่อธิบาย แต่บางเจ้ายังไม่รู้ต้องอธิบายให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ นี่นะเพลามังกรเส้นละสี่พัน อย่างนี้นะครับ นี่เพลามังกรนะครับ เส้นนี้เห็นไหมครับ เส้นละสี่พันอันนี้เพลามังกรนะครับ เส้นละสี่พันจะมีน็อตน็อตนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตนะครับได้คีรีมันโอบนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพลา เค บี ให้รอบต่อไปเดี๋ยวนะ เค บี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  อันนี้เพลามังกรนะครับเส้นนี้ก็เพลามังกรนี่นะครับโค้งมังกร ตัวนี้ก็มังกรเดี๋ยวผมหา เค บี ก่อนแป๊บหนึ่งอ่า เค บี เค บี เค บี อ่าผมเห็นแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้า ถ้าช้าเรื่องรายละเอียดต้องขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเพลา เค บี นี่นะครับ Isuzu เค บี นะครับ จะไม่มีน็อตยื่นออกมานะครับน็อตทะลุขึ้นมานะครับเพลา เค บี นะเส้นละ สามพัน นี่นะครับเพลา รายละเอียด ก็เวลาลูกค้าได้ไปก็ได้ไปเพลาทั้งเส้นนะครับ ได้ไปทั้งชุดเลย ทั้งชุดพร้อมน็อตนะครับ แบบเนี้ย พร้อมน็อตถ้าตัวไหนไม่มีที่ร้านหาให้ได้นะครับ ที่ร้านที่ร้านจะหาร้านน็อตให้ลูกค้านะครับนี่แบบนี้นี่เพลามังกร นี่นะมังกรถอดจากรถทุกคันนะครับ บางเนี่ยที่ผม หรือซากหรือหรือซากรถซื้ออะไรบางทีขายเครื่องให้ลูกค้า ขายเกียร์บ้าง ขายดุมบ้าง แล้วก็เหลือเพลาไว้ขายให้ลูกค้านะครับ ชอบไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับ ลองดูนะ ลูกค้าดูดูได้ ดูได้ไม่ว่ากันนะครับ นี่ ส่วนนี้ก็เป็นเพลามิตซูนะครับมิตซู มิตซู ถ้ามิตซูเริ่มต้นก็ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ จะมีมิตซูไซโคน มิตซูสตาร์ด้า แตกต่างกันอยู่นะครับ ความแตกต่างนะ จะมีจุดจุดดูแตกต่างกันอยู่ จุดมองเนี่ย ข้างคอรับนะครับ แล้วก็เดยยื่นออกมานิดนึง นี่นะครับ แตกต่างกัน ก็เรื่องรายละเอียดนะคุยได้ ถ้าลูกค้าเอาหลายเส้นนะครับ คุยได้เลย เรื่องรายละเอียดคุยได้ครับ บางทีมาหาผมจ่ายเงินปุ๊บคืนตังค์ให้ด้วย ลดให้ลูกค้าได้นะครับ บอกว่าเห็นจากคลิปนี้นะครับ มาที่หน้าร้านเดี๋ยวลดให้ลูกค้าได้นะครับ นี่นะ ลดให้ลูกค้าได้ ก็จะมีเพาฟอร์ดด้วย ฟอร์ดก็มี ดีแม็ก ก็มี เอส ดี ก็มี แล้วก็โตโยต้าก็มี โตโยต้า โตโยต้าก็มีนะครับ แต่โตโยต้าช่วงนี้มาแรงมาก เอาให้ลูกค้านะครับ โตโยต้า ช่วงนี้โตโยต้ามาแรงห้าโล ซื้อผมเส้นละ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทนะครับ ราคาเพลาไม่มีตายตัวนะครับ เพราะว่าบางทีผม ผมพูดตรงๆ บางทีผมซื้อรถ ผมไม่ได้ซื้อรถราคาแบบ ราคาเดียวกัน บางทีซื้อถูกบ้าง ซื้อแพงบ้าง ซื้อถูกบ้าง ซื้อแพงบ้าง ซื้อตามเนื้อผ้า พูดง่ายๆนะครับ เนี่ย ผมซื้อความเดิม เดิมๆนะครับ ให้ลูกค้าอย่างเงี้ย อันนี้ของเมตี้นะครับ อธิบายให้ลูกค้าดู นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเพลา สามพัน นี่นะครับ สามพัน เอส ดี ส่วนอันนี้ก็เป็น โตโยต้า โตโยต้าก็สามพันนะครับ ตัวนี้ นี่ โตโยต้าห้ารู ก็มิตซู สามพันห้า ถ้ายกหลายเส้นลดได้นะครับ เพลาฟอร์ดอย่างเงี้ย สามพัน ราคาเริ่มต้นประมาณนี้ครับ เริ่มต้น สามพัน เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ลูกค้าชัดเจนเลยครับ เริ่มต้น สามพัน แต่ถ้าเอา ห้าหก เส้น ลดได้ ลดได้ครับ แต่บางเจ้า บางทีเรามีรถ มีรถกระบะ รถไถอยู่แล้ว แต่บางทีเราไม่มี ไม่อยากจ้าง กระบะก็ขนได้ แต่ขนไม่ได้เยอะ ผมแนะนำ ถ้าแถวอีสานผมจะเรียกเป็น ถ้าผมเรียกนะครับ แต่ถ้าผมสับผมเรียกเป็นสลี่ แต่ไอ้ที่ขึ้นรถเกี่ยวผมเรียกเทรลเลอร์ บางทีก็เอาเพลาพวกเนี้ยรับได้สองตัน สามตัน รับได้แน่นอนครับ สองสามตันรับได้แน่นอน แต่ถ้าห้าตันหกตันก็ต้องเป็นเพลาลอยแล้วครับ นี่นะ แจ้งรายละเอียดลูกค้าตามตรง และอธิบายให้ลูกค้าชัดเจนทีละรายละเอียดนะครับ ผมอธิบายชัดเจนมาก แล้วก็ย้ำลูกค้านะครับ บางคลิปลูกค้าเห็นคลิปเก่าๆแล้วราคากี่บาท บาง บางคลิปก็ขายไปหมดแล้วนะครับ บางคลิปก็ขายไปหมดแล้ว อยากขายราคาถูกๆให้ลูกค้า อยากขายราคาเดิมให้ลูกค้า แต่บางทีมันได้มา ต้นทุนไม่เท่ากันนะครับ แต่ละรายละเอียดนะครับ โปรดลูกค้าเข้าใจด้วยนะครับ นี่นะเรื่องรายละเอียดนะ แต่ราคาไหนไม่โดนใจก็ลดให้ลูกค้าได้นะครับ ลดให้ลูกค้าได้เลย คลิปนี้เป็นคลิปเพลานะครับ คลิปเพลาให้ลูกค้าเลือกนะครับ มีเยอะมากๆนะครับ รอบนี้นะลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ ร้านผมตั้งอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ร้านปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ ปอรุ่งเรืองเชียงกงนะครับ ร้านผมนะ แล้วก็อย่าลืมทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับนี่นะ เข้ามาบ้างแล้วนะนะครับ ลูกค้าเข้ามาเถอะครับ บอกว่าบางทีลูกค้าหาผม เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ผมเป็น เอฟ ซี ด้วยนี่ผมเบิ่งตลอดด้วยนี่ผมกดไล่ตลอดด้วยนี่ใช่ด้วยนี่ ลดราคาไปครับลดราคาให้ลูกค้าไปนะครับ แต่หลายเส้นนะลดราคาไป บางทีก็อยากลดลดราคาให้ลูกค้าทุกเจ้านะครับ นี่นะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆ ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ยอดติดตาม ชอบรายการไหนก็โทรมาคุยกันนะครับ บริการจัดส่งภาคอีสานนะครับ อีสานนะภาคอีสานนะครับ ถ้าส่งเพลาต่อละพันนะครับ แต่ถ้าภาคภาคเหนือกลางใต้ ต่อละสองพันนะครับ เพราะเพลาเส้นหนึ่งหนักมากนะครับ หนักมากโปรดลูกค้าเข้าใจนะครับเรื่องค่าขนส่งนะ นี่นะครับแต่ผมแนะนำบริการให้ลูกค้ามารับเองที่หน้าร้านได้นะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆ ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ